ดงลานทุกคนก็อยากฟังเหมือนผมผมอุตส่าห์เสียเวลานั่งรถนั่งเรือมาเพราะมาต้องการฟังดร.สุนัยเหมือนพ่อแม่พี่น้องของผมนะครับผมก็ขอฝากนะฮะ ผมไม่ได้สมัครสสนะครับท่านครับ ผมไม่ได้มาหาเสียงแต่มาในฐานะคนเสื้อแดง เพราะผมเป็นที่ปรึกษานปชจังหวัดขอนแก่นเป็นที่ปรึกษาชมรมคนรักทักษิณจังหวัดขอนแก่น ผมก็เป็นหัวใจเดียวกับท่านไม่เสื้อแดงไม่มีเจ้าไม่มีนายนะ เสื้อแดงเป็นแล้วไม่รู้ว่าจะลาออกจากใครเมื่อท่านเป็นแล้วต้องเป็นจนตายนะเสื้อแดง เสื้อแดงไม่มีเจ้าไม่มีนาย ทุกคนเท่ากันหมด ทุกคนเท่ากันหมด พี่น้องครับ ผมก็ขอกราบลาท่าน และก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับต่อไปเราจะได้พบกับท่านสส สุชายศรีสุรพลนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับที่ เว้าไปแล้วว่าหันก็คือท่าน ขวัญใจของพวกเขาท่านสวนะครับท่านสว ห้าเดือนแต่ไม่ได้เข้าสภา คือท่านพันตำรวจเอกอุดรธานุวงศ์ เพิ่นยึดอำนาจก่อนวันที่เก้ากุมภาพันธ์สี่เก้าเนาะเอากุมภาวันที่สิบเก้ากันยา สี่เก้านะครับเพิ่นก็ได้บ่ได้เข้าสภาเพิ่นยุบจ้อย ครับ ต่อไปนี้ก็คงมอบหน้าที่ให้กับหนุ่มไทยเลยนะครับซึ่งท่านจัดรายการอยู่ที่ เก้าจุดห้า เมกะ เก้าสิบ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับที่ อ่า อ่าศรีบุญเรืองนะครับตอนนี้ก็มอบให้ท่านทำพิธีเป็นพิธีกรในรายการนี้ต่อไปนะครับเชิญท่านครับ
ทดสอบ ครับก่อนอื่นก็ สวัสดีครับพี่น้องแดงดงลานนะครับแดงสีชมพูห้าสอง นะฮะ วันนี้มีแดงเลยด้วยนะครับขอเสียงแดงเลยนะครับ แดงหนองบัวลำพู แดงโนนสังครับภูเวียงหนองนาคำนะครับชุมแพ ชัยภูมิมาไกลนะฮะ นะครับ ก่อนอื่นรายงานตัวนะครับหนุ่มไทยเลยนะฮะวันนี้มาทำหน้าที่เป็นพิธีกรคู่นะฮะที่หน้าตาดีที่สุด กับพี่บ่าวขี้ค้านนะฮะ ครับ
ครับสวัสดีครับนะครับทุกท่านนะครับ ที่ หัวใจแดงๆเหมือนกัน
ครับ ยังอยู่นะฮะสถานี เก้าสิบจุดห้า เรายังอยู่นะฮะตราบใดที่ยังไม่ได้ประชาประชาธิปไตยนะครับที่อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนนะครับ ทุกวันนี้มาจากประชาชน ต่อไปเราจะได้ประชาธิปไตยที่เป็นของประชาชนโดยแท้จริงนะครับ สถานีเรายังอยู่นะครับวันนี้เจ้าหน้าที่มาทุกคนนะฮะ หญิงเล็กตั้งโต๊ะรับบริจาคนะครับใครอยากเจอหญิงเล็กก็ที่โต๊ะบริจาคนะครับสมทบทุนกิจกรรมนะฮะอาวทิสาก็มานะครับเห็นเดินผ่านไปผ่านมาอยู่แถวนี้นะฮะหนุ่มยาวนะครับ ทีมงาน เก้าสิบจุดห้า มาทุกคนนะครับ
มากันหมดครับวันนี้มากันหมดทุกคนเลย
ครับ
นะครับเพื่อ มาร่วมเอาประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็
เงียบ ครับเงียบหายไปนานนะฮะวันนี้ตื่นเต้น นะครับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ นะครับ คุณยาย นั่งหน้าสุดไม่ได้เจอกันนานหรือยังครับ กี่เดือนแล้วครับที่ไม่ได้เจอกัน ห้าหกเดือน <laughs> เจอกันล่าสุดที่เขาตั้งด่านใช่ไหมครับ มาฮะวันนั้นประทับใจนะครับพี่น้องสีชมพูโดยเฉพาะนักสู้สีชมพูห้าสองนักสู้ดงลานนี่ถือว่าเป็นสุดยอดของนักสู้นะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับนะฮะทางชมรมเราแล้วก็ผู้ประสานงานทุกท่าน นะฮะก็ได้จัดงานนี้ขึ้นนะครับชื่องาน ติดอาวุธทางปัญญาให้ตาสว่างทั้งแผ่นดิน นะครับชื่อสโลแกนงานคอนเซปต์งานนะครับ ตาสว่างทั้งแผ่นดินนะครับวันนี้นะฮะวันนี้นะครับไม่มีทอล์กโชว์ นะฮะมาแนวตาสว่างล้วนๆนะฮะขอเสียงมวลชนคนตาสว่างครับ นะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับเราก็มี การถ่ายทอดสดนะฮะที่เว็บไหนบ้างครับพี่บ่าวขี้ค้านครับ
ครับไทยไวท์นะครับ ดอท โอ อาร์ จี นะครับก็ขอขอบคุณทางทีมงานเลสสยามนะครับ
ครับ ทีมงานดาวแดง
ทีมงานดาวแดงนะครับท่านสามารถ
ครับดาวแดง
รับชมได้ที่ ไทยไวท์ ดอท โอ อาร์ จี
ครับ
แล้วก็นะครับเลสสยามนะครับ อินโฟ ดอท ยู เอส นะครับ
ครับ
ก็ทางสามช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอีสาน เอฟ เอ็ม ดอท โอ อาร์ จี
ครับ
นะครับคนรู้ใจศรีบุญเรืองนะครับ
เว็บนี้คุ้นๆนะฮะเว็บสถานี เก้าสิบจุดห้า เราเองนะครับวันนี้ก็ทำการถ่ายทอดสด ให้พี่น้องได้ชมกันทั่วโลกนะครับ นะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะเหนือสิ่งอื่นใดนะครับเราเป็นเจ้าภาพ นะฮะอยากจะให้อ่าแสดงพลัง ให้คนทั่วโลกได้เห็นว่าเรามาเยอะนะครับท่านที่อยู่ข้างนอกนะครับโซนข้างนอกนะฮะ ทางโน้นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นหลังเวทีนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ
นะครับ หลังเวที ครับ
ทางด้านหน้าเลยนะครับ
เชิญด้านหน้านะครับเชิญด้านหน้านะฮะวันนี้เราจะแสดงพลังว่าสีชมพูห้าสอง ยังไม่ตายนะฮะเรายังอยู่นะครับ เชิญนะครับเชิญข้างหน้าเลยนะฮะ
วันนี้ท่านจะได้ตาสว่างจริงๆนะครับกับได้รับเกียรติจากท่าน นะครับดร.สุนัย นะครับเป็น พี่น้องเราทุกคนนะครับกำลังเดินเลาะ ทักทายกับพี่กับน้องกันอยู่
ครับ
นะครับพี่น้องชาวดงลานพี่น้องชาวสีชมพูทุกท่านเลยนะครับ
นะครับท่านสสดร.สุนัยอยู่ข้างหน้าเวทีนะครับทักทายได้นะฮะก่อนที่จะเจอกันบนเวทีนะครับ ข้างล่างไม่ได้ครับท่านครับมีแฟนมีแฟนๆเรียกร้องว่าวันนี้ขอจัดหนักนะครับท่านครับ ไม่เบานะขอจัดหนัก
อ่าลองเสียงอ่าอ่า
อ่า test test เสียงก่อนนะครับ test เสียงนะฮะ
เอ ออย่าไปว่าเอาใกล้เอาพูดใกล้ๆนี่ได้ไหมครับ
ขอเสียง
เนาะ เอาไหม คุยใกล้ๆดีกว่าเนาะ เออว่าได้อยู่ ผมนี่ไม่ใช่ลาวนะครับเป็นลูกเขยลาว แม่ยายแม่ยายอยู่วังสะพุง เอาละเอ๊ะผมว่าพูดตรงนี้จะดีกว่าแล้วนี่เนาะ เออเข้าท่ากว่าเว้ย ได้ไหมตรงนี้เนาะเอา
เชิญครับท่านครับ
เอาเลยไหมเนี่ย
ตามสะดวกครับ
เอาละเอาเอาเอางั้นขอพี่น้องครับ เดี๋ยวขอเก้าอี้สักตัวหนึ่งมาวางของหน่อยเนาะ คุยกันอย่างนี้ดีกว่า อยู่ใกล้ๆกันกระซิบกัน สอชมันจะได้ไม่ยินไม่ได้ยิน ครับผมเนาะ มาเถอะครับ พี่น้องครับมาอยู่ใกล้ๆตรงนี้ดีกว่ามามาคุยให้ฟัง นะครับ มาเถอะมาเถอะมาใกล้ๆกัน อ้าวพี่ละเอียดเมื่อกี้ไปไหนล่ะ ละเอียดอยู่ไส มาก่อน มีคำถามอะไรมาพูดเปิดทางก่อนมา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  มันฆ่าใจหยัง
พ่อใหญ่เว้าต่ออันยังจ้ะ
นี่มาแต่มาแต่ชัยภูมิ ข้องข้องใจหยังล่ะ
ข้องใจว่าทักษิณนะเราเฮ็ดดีว่าที่บักอภิสิทธิ์ว่าเรียนฟรีนะมันอยู่หม่องใด แล้วเนี่ยแล้วมันบ่เห็น แล้วว่าเศรษฐกิจดีมันคือบ่ดีตอนนี้
เอาละเอาละเอาละนี่นี่นี่
แล้วก็กู้เงินล้านได้อีกอ่ะ นี่ราคาใจอยู่เลยเนี่ยมันที่ให้ประชาชนเซ็งเป็นก้อนเนี่ย แล้วประชาชนมันบ่มีเงินเซ็งเป็นก้อนอีพอเอ้ยหัวก็ขายได้เจ็ดพันซื้อมาหมื่นห้าน่ะ ตอนนี้ แล้วบักอภิสิทธิ์นะบอกว่าย้ำเอาไปเอาไปเป็นก้อนบัดตอนกู้น่ะท่านเอาคืนก็ต้องคืนเป็นก้อนนะท่าน เนี่ยแล้วมันคาใจเนี่ยอยู่ชัยภูมิน่ะก็ที่หนีมานะอีพอ ตอนนี้
เอาละเอาขอบคุณพี่ละเอียดหลายๆเด้อเอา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  ถ่ายทอดไปเห็นหน้า เอาไฟส่องหน่อยที่มันอยู่ข้างบนมันไม่มันไม่ไกลไป
มีแฟนคลับข้างหลังบอกว่าไม่ไม่เห็นหน้าแล้วก็ไม่ได้ยินครับท่านสสครับ
ฮะไม่ได้ยินไง
ครับข้างหลังไม่ได้ยินแล้วก็ไม่เห็นหน้าด้วยครับ
ข้างหลังก็มาข้างหน้าสิ
ข้างหลัง
เออวันนี้จะปราศัยแบบกันเอง จับเข่าคุยกัน ถอยหลังอีกหน่อยนะ เอาไฟส่องมา ให้ไฟส่องตรงนี้นะ โอเคละครับ พี่น้องครับ เออไม่ต้องนั้นละกันเองกันเองนะ พี่น้องครับ ตอนนี้ เรามีโรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่ง ปรากฏว่าสอนไม่ได้เรื่องเลย ครูบาอาจารย์ ปรากฏว่านักเรียนเรียนไม่เก่งลักดูข้อสอบมันก็ให้สอบผ่านครับ โรงเรียนอย่างนี้จะเอาไว้ได้ไหม ถ้ามีโรงเรียนอยู่ใกล้ๆดงลานนี่ ปรากฏว่าครูครูก็ไม่สอนหนังสือ เนาะ ดูแลนักเรียนก็เดือดร้อนนักเรียนก็อ่านหนังสือไม่ได้ โกงข้อสอบทำข้อสอบแล้วก็ทำไม่ได้แต่เวลาได้คะแนนมันลักดูข้อสอบได้คะแนนสูง ผมถามว่าถ้ามีโรงเรียนอย่างนี้อยู่แถวโรงลานนี่ ต้องไปทำอะไรกับมันครับต้องไปตึบมาแล้วแม่นบอกครับ ผมกำลังเปรียบเทียบให้เห็นก็คือว่า รัฐบาลนี้เหมือนโรงเรียน ที่ ไม่เอาใจใส่ ดูแลนักเรียนเลย ปรากฏว่าเป็นรัฐบาลก็ทำการโกงกิน โกหกประชาชนตลอดเวลาเหมือนพี่ละเอียดบอก เรียนฟรีมีที่ไหนล่ะ ไม่มี แต่มันพูดทุกวันว่าเรียนฟรีเรียนฟรี ไอ้คนที่มีลูกก็รู้อยู่ในใจคนบ้านนอกก็รู้ว่ามันไม่มีมันไม่มีจะทำยังไงกับมึง แต่ปรากฏว่าไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องอยู่กรุงเทพมันก็ไม่รู้เรื่อง ไอ้นี่ก็เลยอาศัยโฆษณาหลอกลวงเขา เศรษฐกิจไม่ดีมันก็บอกดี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 ก็อย่างที่ท่านว่าเนี่ย ปรากฏว่าเราก็เลยอภิปรายไม่ไว้วางใจมัน เก็บหลักฐานไว้หมด หลักฐานชัดเจนหมดเลยครับพี่น้องโดยเฉพาะที่ผมอภิปราย นางพรทิวากระทรวงพาณิชย์ ทุกวันนี้มันทำจนกระทั่งข้าวปลาอาหารชาวนาชาวไร่ยากจนลงหมด ข้าวของแพงขึ้น หลักฐานที่เห็นชัดเจนที่มันโกงกินจนกระทั่งทำให้ข้าวของแพง มันมีหลายอย่างแต่ที่แน่ๆคือน้ำมันพืช เนาะ เราอภิปรายมีหลักฐานชัดเจน มันตอบไม่ได้เลยครับนางพรทิวาตอบไม่ได้เลย แต่พอลงคะแนนปั๊บคะแนนมาที่หนึ่งเลยเว้ย <laughs> ไอ้นี่เขาเรียกว่านักเรียนขี้โกง นักเรียนลักข้อสอบดู พี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ท่านจะเห็นนะครับการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้าน ได้นำปัญหาของประชาชนที่เดือดร้อนไปอภิปราย ระบบนั้น ถ้ารัฐมนตรีคนไหนโกง คนไหนทุจริต เหมือนอย่างที่ไอ้นายกมันบอกไอ้นายกอภิสิทธิ์นะนะ มันบอกว่า เป็นนักการเมืองนั้น ไม่ต้องทำผิดกฎหมายหรอกเพียงแค่ผิดคุณธรรมก็ต้องรับผิดชอบต้องออกแล้ว นะนี่อภิสิทธิ์มันพูดอย่างนี้ ปรากฏว่าเราเปิดหลักฐานโกงกันชัดๆหมดเลย มึงโกงอะไรบ้าง ถึงเวลาเป้ามันก็ให้เป็นอีกแล้ว ยกมือช่วยกันอีกแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าระบบรัฐบาลนี้เจ๊งแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง ผมกำลังจะเล่าให้ท่านฟังว่ามันไม่ได้เจ๊งเพราะมีนายกชื่อ